เชื่อว่าแฟนบอลแมนยูคงกระโดดดีใจกันลั่นบ้านเพราะว่าการนาโชเจ้าหนูนรกแตกฉุดทีมขึ้นมาจากนรกสวมบทฮีโร่ยิงประตูชัยพาปีศาจแดงบุกไปตบฟูแล่มสองประตูต่อหนึ่งถึงบ้านและยิงมาได้ประตูจากช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายคว้าสามแต้มสำคัญมันก็ยิ่งสุดยอดอย่างเหลือเชื่อฟุตบอลคอนเทนต์แบบนี้มีอะไรให้พูดถึงกันมากมายไม่ใช่แค่ฟอร์มของการนาโชเท่านั้นนะครับยังมีอีกหลายคนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเอาเป็นว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างคลิปนี้บอกหมดจ้ะใครบอกว่าของฟรีไม่มีดีในโลกให้ลองมาดูอีริกเซนเป็นตัวอย่างเลยครับเพราะว่าหลังจากเขาเจอตำแหน่งที่ใช่ตำแหน่งที่ชอบตัวเขาก็กลายเป็นแข้งคนสำคัญของแมนยูที่จะขาดไปไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวเกมที่บุกไปเฉือนเอาชนะฟูแล่ม สองหนึ่ง นะครับพี่แกก็สร้าง impact ให้กับทั้งสองประตูอีริกเซนเป็นคนยิงประตูเบิกรองให้กับปีศาจแดงนำ หนึ่งศูนย์ เป็นประตูแรกของเขาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับสโมสรแห่งนี้ใครที่เชื่อเรื่องโชคลางนะครับผมไม่แน่ว่างวดนี้อาจจะออกหมายเลขสิบสี่ก็ได้เพราะว่านอกจากอีริกเซนจะใส่เบอร์สิบสี่แล้วเขายังยิงประตูนาทีสิบสี่ในนัดที่สิบสี่ของลีกอีกด้วยโอ้โหน่าแทงว่ะแค่นั้นยังยอดเยี่ยมไม่พอนะครับเพราะว่าอีริกเซนยังจ่ายแอสซิสต์ชนิดที่น้ำหนักชั่งมาตั้งแต่เมื่อเช้าไปให้กับกานาโชวิ่งสปีดหนีคู่แข่งก่อนจะยิงประตูชัยพาแมนยูคว้าชัยเหนือฟูแล่มไปสองประตูต่อหนึ่งแบบสะใจแฟนบอลดังนั้นนะครับจึงไม่แปลกใจเลยที่เขาจะได้รับโหวตให้เป็น Man of the Match ของแมตช์เมื่อวานที่ผ่านมาส่วนดาบิดเดเคอายิงโชว์ฟอร์มโคตรดีมากเท่าไหร่คนที่จะโดนด่าเป็นเงาตามตัวก็คือหลุยเอนริเก้กุนซือทีมชาติสเปนเพราะว่าเขาเลือกตัดชื่อนายทวารายนี้ออกจากทีมลุยบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ชนิดที่ไม่ติด ห้าสิบห้า คนแรกด้วยซ้ำตลอด สี่ห้า ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าซีซั่นนี้ดาบิดเดเคอาโชว์ฟอร์มได้เข้าตามากที่สุดแล้วอารมณ์เหมือน สิบสี่ อีกรอบแบบสมัยมาอยู่แมนยูใหม่ๆเลยเกมเจอฟูลแลมต้องบอกเลยว่าถ้าไม่มีเขาอาจโดนยิงไปมากกว่านี้แล้วโดยเฉพาะสามเซฟสำคัญที่ เด เค อาร์ ปฏิเสธลูกยิงวินีซิอุสลูกโขกเต็มหัวของทีมริมและช็อตตีลังกาฟาดของเจ้าปาตินโยได้อีกนับเป็นบุคคลสำคัญอย่างยิ่งที่พาสโมสรคว้าสามคะแนนได้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาและสิ่งที่น่าเจ็บปวดอย่างหนึ่งสำหรับแฟนบอลนะครับนั่นคือการเห็นอดีตนักเตะกลับมายิงใส่ทีมเก่าของตัวเองนี่แหละและสิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นกับแมนยูเมื่อวานนี้เพราะในช่วงที่ฟูลแลมนะครับกำลังบุกเป็นพายุเพื่อหวังทำประตูตีเสมอทางมาโกซินวาได้ส่งแดเนียลเจมส์ลงสนามเป็นตัวสำรองนาทีที่ห้าสิบเก้าเจ้าหนูแดเนียลเจมส์ใช้เวลาเพียงสองนาทีนะครับเป็นคนยิงประตูตีเสมอให้กับฟูลแลมได้ทันทีเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากการเปิดเข้ามาของทอมแคนนี่จ่ายงามๆให้เจ้าตัวได้ชาร์จจ่อๆยิงผ่านมือ เด เค อาร์ เข้าไปซึ่งประตูดังกล่าวนะครับทำให้แดเนียลเจมส์ทำประตูแรกบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นนี้ได้สำเร็จเรียบร้อยและก็เป็นประตูแรกในสีเสื้อฟูลแลมอย่างเป็นทางการซึ่งก่อนหน้านี้นะครับประตูแรกที่เขาทำได้สมัยอยู่กับแมนยูก็เป็นการยิงใส่เชลซีเรียกได้ว่าพี่แกนะครับชอบยิงทีมใหญ่จริงๆนะเนี่ยเมื่อวานนี้ต้องยอมรับว่าแมนยูกำลังจะจบเกมเจอฟูลแลมได้เพียงแค่ผลเสมออยู่แล้วแต่อยู่ดีๆเจ้าหนูกานาโชนะครับก็เป็นฮีโร่ปีศาจแดงซัดประตูชัยทีมเฉือนเอาชนะฟูลแลมไปสองประตูต่อหนึ่งนาทีที่เก้าสิบสามเป็นทดเจ็บนาทีสุดท้าย ซึ่งหลังจบเกมนะครับการานาโชได้รับคำสรรเสริญไปทั่วโลกเป็นเด็กอนาคตไกลและจะเป็นกำลังสำคัญของแมนยูในอนาคตได้อย่างแน่นอนผลงานการลงสนามสองนัดหลังสุดเจ้าหนูคนนี้นะครับสามารถยิงประตูได้หนึ่งลูกแอสซิสต์ให้เพื่อนได้อีกสองรอบทำผลงานเป็นนักเตะต่างชาติที่อายุน้อยสุดของแมนยูที่สามารถยิงประตูได้ในเกมยุโรปและก็เป็นนักเตะอายุน้อยสุดของแมนยูที่ทำได้สองแอสซิสต์ในหนึ่งเกมหลังจากลงมาพลิกเกมพาปีศาจแดงพลิกกลับมาเอาชนะวิลล่าไป สี่สอง ในศึกคาราบาวครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่าลืมนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เจ้าหนูกานาโชเพิ่งอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีกับ หนึ่งร้อยสามสิบหก วันเท่านั้นนะครับถ้าหากว่าปีศาจแดงจะเก็บได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนบอกเลยว่าเสียหายหลายแสนแน่เพราะว่าการไล่ตามสเปอร์อันดับสี่จะไกลห่างมากขึ้นไปอีกแต่ทว่าการเก็บสามคะแนนสำคัญในเกมนี้ทำให้ลูกทีมเอริกเทนฮากยังเกาะกลุ่มความหวังติด top four ต่อไปตอนนี้แมนยูรั้งอันดับห้าของตารางลงแข่ง สิบสี่ นัดเก็บไปแล้ว ยี่สิบหก คะแนนตามหลังไก่เดือยทองอยู่เพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นที่สำคัญนะครับปีศาจแดงยังได้เปรียบในเรื่องที่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดอีกด้วยการลุ้น top four ซีซั่นนี้ลุ้นกันสนุกสนานแน่แต่ทว่าหลังจากนี้ถึงภารกิจที่นักเตะหลายคนต้องแยกตัวไปรับใช้ทีมชาติเพื่อโม่แข่งบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์จากนั้นโปรแกรมต่อไปของปีศาจแดงช่วง Boxing Day จะเป็นการเปิดบ้านเจอกับ Nottingham Forest สนุกแน่และนี่คือขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเรื่องมาเล่าเหลาหลังเกมหากดูและชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆกดให้เราหน่อยนะครับ